โอ้ย อืม อืม ไม่ได้
ต่อไปเราจะร้องเพลงแกล้งกันนะครับ Attention, you don't want my heart. I know the star ตืดตืด someone new. Yeah, you just want attention. You don't want my heart. You are making sure someone new. สีสเปคียาเจบูรันโดมินาโตเต เกกูเคบาลา เฮ้ย ไปไหนแดดอยู่
ไม่
ไปไหน
ไหน
ไปไหน
หนูจะไปซื้อขนม
ไม่ต้องไปซื้อ
อยู่
เอาลงเลย
กิน
เออ มันแดดห้ามไปเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหมฟึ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 มเปลี่ยนเดิมเดิมเปลี่ยนเดิม มุมกล้องสุดเอเพก ไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่ไป แหวนตูม เปียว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  กิบกิบกิบพี่จะพาไปดูปลา พี่จะพาไปดูปลานี่นี่ นี่ปลาปลา ปลาเต็ม
ปลาสักตัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ดูปลา ตัมปัมปลาดาวปลา ปลา
อยู่ในป่า ยังไม่ในป่า
เป็นเป็น เป็น พี่มีปลาปลาชนิดนี้พิเศษอยู่อยู่ในอ่างเดี๋ยวพี่ให้ดู นี่เป็นมาดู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 นะดูนะ ดูมันจะออกว่าลองโยนให้ก่อน จะออกมามันจะออก นี่ไงออกมาแล้ว เป็นยังไงดีปลาดีปลา ปอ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 
ตอนนี้
รู้สึกเป็นยังไงบ้างหลังจากเจอปลา รู้สึกเป็นไงบ้าง รู้สึกเป็นไง
รู้สึกเป็นว่า
นี่ไง โอ้ยขอโทษ ไปดีกว่า ก็สำหรับในวันนี้ก็สิ้นสุดลงไปแล้วนะครับ ถึงเป็นคอนเทนต์ที่แบบไม่ได้ทำอะไร ก็แค่ไปแกล้งน้อง แล้วน้องก็ไม่ได้เล่น ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรสำหรับวันนี้ ไป